แม่ วันนี้เข้ามาก็ รู้สึกว่าฝนจะตกนะ ฝนจะตกมาแล้ว ถ้าไม่แรงก็เดี๋ยวจะบวกสู้ฝนนะวันนี้ น้ำมันแห้งจังมันรอบเนี้ย อยู่ด้วย ลองวัดนะ ส่งนานเลยตัวนี้ อุ้ย ยามเช้าเลยนะครับ มา มารอบนี้น้ำแห้งนะครับ น้ำ น้ำน่าจะเป็นน้ำขึ้นน้ำลงนะ ติดแม่น้ำ นี่ โอ้ ยังดีที่ได้ตัวนะครับ ตัวเขาป้อยเดียวนะ ติดขอบเบ้าตาเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับ ติดลักษณะนะครับ มีโอกาสหลุดสูงเพราะว่ามันสะบัดครับ มัน ตัวเบ็ดมันหันไปคนละทางกับสายครับ เอา ติด นี่ เนี่ยครับ ติดลักษณะเนี้ย แต่เก็บไปก่อนแล้วกัน พอดีพกสวิงมาครับ นี่ ของ ของจำเป็นเลยนะครับ <laughs> หนักไป ก็ประเดิมเลยตัวแรก <coughs> ไม่ได้เข้ามาดู นานนะครับ ก็น้ำแห้งสภาพใหม่ก็อาจจะมีเปลี่ยนไปนะครับ ไม่รู้ปลามันจะล่นไปยังไง ก็เดี๋ยวหาตีไปเรื่อยครับผม จะตีได้สักเท่าไหร่ครับ ฝน วันนี้อากาศครึ้มเลยครับ ฝนทำท่าจะตกนะครับ เป็นไรครับ เราใส่บวกมาคนเดียววันนี้ จัดไป ลุยต่อครับผม สุดยอด เป็นวันที่อากาศดีนะครับ แต่ว่าปลาไม่กัด หัวจะปวดเลย เพราะแดดร้อนๆนี่ อื้อหือ กัดดีแต่ว่าคนตีไม่ไหวครับ แดดร้อนนะ กัด ตัวเล็กกัด ตัวแค่นี้กัดนะ ขอให้มันใหญ่ๆกว่านี้ไม่ได้หรอ กัดไม่โดน เรียบร้อย กัดแล้ว กัดแล้ววัดขึ้นบกเลย วัดขึ้นบกเลยนะครับนี่นี่ อยู่ข้างหน้านี่ หวังว่าคงไม่หลุดนะ ไม่ต้องถามว่าปลามันเคี่ยวแล้วนะครับเริ่มเคี่ยวแล้ว อาจจะเป็นเพราะเพราะว่าถ้าผมเดานะครับ น้ำใสมากใสจัดเลยนะแบบ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยปลาจะกัดยากหน่อยไอ้ตรงน้ำบนขุ่นนะปลาจะกัดง่ายหน่อยเพราะว่า มันน่าจะแบบ มันเห็นระยะไกลแล้วมันไม่ค่อยอยากใส่นะครับในความคิดผมนะ แต่ว่ามันก็กัดอยู่ครับเตรียมย้ำ กัดแบบระแวงระแวงครับ เม่นยางแคะครับผมกัดรถคันวัดนะครับนี่ครับ ไซส์นวลนางครับผม ก็อาศัยแบบตีเขย่าเขย่านะครับตีตามป่า ไม่ต้องกลัวมือแหกครับ <laughs> พันพลาสเตอร์มาสองแผ่น เน้นหนา โอเคครับผม ปากเกียร์แล้วครับผมนี่ครับกัดรถคันวัดนะครับ ถ้าวัดรอยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ห้ามหลุดหลุดบนบกเอา <laughs> ได้ปลาแน่นอนโอเคครับผม สุดยอด ค่อยๆเขย่าเอาดีกว่า ลากไวๆก็ไล่ธรรมดานะครับ ลากช้าก็กัดไม่อยากกระโดนเลย นะ เน้นช้าแหละ เน้น เน้นตัวที่มันแบบ กัดแล้วแบบโดนเลยนะ นะ มีช่อนแว่นไล่ เป็นขึ้นครึ่งเลย กัดไม่โดนเนาะ <laughs> นะดูมันไล่ดิ ไล่ไปเป็นคลื่นเลย ตรงนี้มีหลายตัวมากนะครับ ใช้ประมาณขีดนั่นแหละ ไล่ๆมานะ อื้อหือโดน โอ้ย ลากไวๆหน่อยนะครับเปลี่ยน action หน่อยโดนเลยนะครับ อึ๊บ โอ้โห รีบมาขึ้นเลยเดี๋ยวหลุด <laughs> ลาก เนี่ยครับมันต้องแบบนี้ครับ ช้าบ้างเร็วบ้างอันนี้ก็ ลากดึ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 กมาเลยนะครับ ดึกดึกดึกกระชากแบบ กอแบบกระตุกกระตุกอะครับ ได้ผลดีเสมอ ได้ทั้งช่อนทั้งชะโดด้วย ลากแบบนี้ ก็นี่ออกมากัดเลยนะโอ้โหใช้สวยตัวนี้ ปลาเคี่ยวมากนะครับ ดันโอ้โหดันอยู่แหละ ก็อาศัยตีตื้อๆนะครับ แบบ หาจังหวะให้มันเผลอครับนี่ครับเป็นแต้มเลย เม่นยางแคะครับผมนี่ครับเดี๋ยวปรับปลาเคี่ยวปลาเซียน ลองดูครับผม ใช้งาน ง่ายแล้วก็นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการได้ตัวครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามันกินแบบนี้นะครับลึกๆแบบนี้เรียบเรียบร้อย วัดยังไงก็ติดครับผม โอเค ฝากเกียรตินะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าบอลนะครับผม ของมันต้องมี สุดยอด